ก่อนหน้านี้เขาได้มีการเจรจากันผ่านทางโทรศัพท์นะคะเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งนับว่าเป็นการเจรจากันโดยตรงกับผู้นำของทั้งสองประเทศนับตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนเป็นต้นมาก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าทรัมป์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีแล้วก็ฟังดูมันกับว่ารัสเซียเองก็ดูแล้วก็น่าจะทำให้สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกอย่างไม่ได้ยุติลงไปเลยเนี่ยนะคะส่วนครั้งล่าสุดสุดท้ายที่เป็นการพบกันระหว่างประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศเนี่ยนู่นเลยค่ะเมื่อปี 2021 เลยนะคะครั้งสุดท้ายที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้พบหารือกับปูตินเนี่ยก็คือเมื่อปี 2021 เมื่อโจไบเดนได้พบกับประธานาธิบดีของรัสเซียในระหว่างการประชุมสุดยอดที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยแล้วก็นี่แหละวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการพบเจอกันเพื่อกำหนดอนาคตสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งพื้นที่ก็คือที่รัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งการพูดคุยกันที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาทรัมป์เองก็ใช้หลากหลายวิธีการนะคะคือพูดแบบเปรียบเปรยง่ายๆก็คือใช้ทั้งน้ำเย็นเข้าลูบใช้ทั้งไม้อ่อนใช้ทั้งไม้แข็งนะคะแต่ว่าก็ไม่บรรลุผลอยู่ดีค่ะถึงขนาดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยขู่ว่าจะคว่ำบาตรเอามุมทางเศรษฐกิจเนี่ยมาข่มขู่รัสเซียด้วยแต่ว่ารัสเซียไม่สนใจ no สน no care ค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้บรรลุข้อตกลงอย่างที่ทรัมป์ต้องการได้เนี่ยนะคะครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะบลูมเบิร์กก็รายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เตือนรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะว่าเขาจะบังคับใช้มาตรการที่ร้ายแรงอย่างมากหากวลาดิเมียร์ปูตินไม่ตกลงหยุดยิงการออกมาเตือนอย่างรุนแรงนี้เกิดขึ้นหลังจากการโทรศัพท์กับบรรดาผู้นำยุโรปก่อนการพบปะกับประธานาธิบดีรัสเซียในวันพรุ่งนี้ค่ะทรัมป์บอกว่าเขาหวังว่าจะใช้โอกาสในการประชุมในวันพรุ่งนี้เพื่อผลักดันให้มีการหารืออย่างรวดเร็วระหว่างปูตินกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนหลังจากโดนหลายชาติพันธมิตรก็กดดันทรัมป์ให้มีการจัดการหารือกันระดับผู้นำนะคะโดยความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นไปตามที่หลายคนได้รับข้อมูลสรุปเกี่ยวกับการหารือเปิดเผยว่าทรัมป์ก็ให้คำมั่นในการโทรศัพท์ในครั้งนี้ว่าจะไม่เจรจาเรื่องดินแดนกับปูตินแล้วก็จะผลักดันให้ปูตินได้พบกับเซเลนสกี้ด้วยค่ะแต่เรื่องของดินแดนเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะที่เป็นเงื่อนไขของทางรัสเซียนะคะซึ่งถ้าหากว่าไม่คุยกันเรื่องนี้ไม่ยอมในเรื่องนี้แล้วมันจะจบลงอย่างไรนะคะก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าจะมีผลในการประชุมเป็นอย่างไรจะมีอะไรคืบหน้าไปหรือไม่นะคะเพราะว่าทุกๆวันนั้นมันก็คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ